สวัสดีครับ ผมไลออนนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาชมรถ Fortuner นะครับ 7 ที่นั่ง เป็นเกียร์ออโต้ เป็นโฉมหน้าแชมป์เครื่อง 3,000 ตัว V ตัวนี้เป็นตัวท็อปขับเคลื่อน 2 ล้อ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้งานประสบการณ์ที่ได้ลองขับ 7 ที่นั่งนะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับขับรถจากขอนแก่นที่ร้านเราเนี่ยนะครับ ไปถ้ำผาแดงนะครับ ซึ่งระยะทางก็ประมาณ 100 โลนิดๆนะครับ ไปกลับนะครับ ก็ลองนั่ง 7 ที่นั่งแล้วก็นั่งกันทุกคนเลยนะครับ ทั้งหมด ไปทั้งหมด 7 คนเลยนั่งเต็มอัตรารถเลยนะครับ เพราะคันนี้นั่งบรรทุกไม่เกิน 7 คนนะครับ คู่หน้า 2 ตรงกลาง 2 ด้านหลังอีก 2 คน แล้วเป็นผู้ใหญ่ด้วยไม่ใช่เด็กนะครับ น้ำหนักก็ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ละคนนะครับ น่าจะมีผมน้ำหนักน้อยสุดคนเดียวนะครับ ลองขับกันแล้ว มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับรถที่เป็นเครื่องตัวเครื่อง 3.0 นะครับ เป็นเครื่องที่แรงแล้วก็การออกตัวไม่อืดไม่ช้านะครับ อันนี้คือเครื่อง 3,000 ที่ท็อปที่สุด ผมลองบรรทุกคนทั้งหมดแล้วนะฮะ น้ำหนักเนี่ยโอ้โหเยอะครับนะครับ แต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 70 มีผมคนเดียว 50 กว่านะครับ แต่ละคนน่ะไม่ต่ำกว่า 70 คิดดูครับ นั่งไปทั้งหมด 7 คนอ่ะ มี 6 คนอ่ะน้ำหนักเกิน 70 ขึ้นไป แล้วผมลองเหยียบแล้วลองขับความเร็วก็ เหมือนไม่ได้มีเห็นความอืดของตัวในเครื่อง 3,000 คันนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการบรรทุกของที่เยอะบรรทุกคนที่เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการเสริมแคลรี่บอยให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดิมๆมันจะมีแค่ราวตรงนี้นะครับ อันนี้เสริมแคลรี่บอยสภาพยังใหม่ๆเลย หลายพันนะครับหลายพันเลยแหละนะครับก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 แน่นอนนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยของรถโตโยต้าสมัยก่อนนะสปอร์ตไรเดอร์ของใหม่ 6,000 อันนี้น่าจะมากกว่านั้นนะครับนี่นะครับ ลองบรรทุกคนด้วยบรรทุกของใส่ท้ายด้วยนี่ครับเป็น 3,000 VN นะครับแน่นอน VN การทำงานของเทอร์โบมีการตอบสนองที่เร็วมากขึ้น การประหยัดน้ำมันมีแน่นอนนะครับ เป็นรุ่นตัว V ตัวท็อปมีระบบ VSC ให้นะครับนี่เพราะฉะนั้นนะครับใครที่กำลังตามหาผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ เป็นรถที่ไม่มีปัญหาไม่จุกจิก เป็นรถที่ทนใช้งานได้คล่องสะดวกสบายนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนรถคันนี้นะครับบอกคำเดียวว่ารถได้เดิมมากนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนี่ครับพวกน็อตยึดตามฝาท้ายนะครับไม่ขยับนะครับ น็อตฝาท้ายไม่ขยับ แล้วก็จุดอื่นๆของแผงประตูเนี่ย ไม่มีการขยับฝากระโปรงก็ไม่ขยับเดิมทั้งลำนะครับ แอร์เนี่ยเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ มีตรงนี้แถวตอนที่ 3 ตอนที่ 2 ตอนที่ 1 มีให้ทุกแถว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับ แล้วเบาะนะครับสามารถปรับเอน ตรงตัวตรงนี้นะครับ สามารถตรงที่เราพิงนะครับ สามารถปรับเอน สูงต่ำได้นะครับ เอนนอนได้ เบาะก็สามารถพับได้ แต่อันนี้คือนั่งไปกันหมดเลยก็เลยต้องเอาเบาะลงนะครับ นี่ พวกอุปกรณ์แม่แรงโตโยต้าพวกนี้อยู่ครบต้องเช็คนะครับ ไม้ ที่จะหมุนยางอะไหล่นะครับ ก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ยางอะไหล่ตรงนี้ นะครับ แน่นอนผมเดินทางถอดยางอะไหล่มาแล้วก็มาเติมลมมาเช็คให้เรียบร้อย นะครับ นี่ครับ อยู่ครบนะครับนะครับ สภาพสวย เฟืองท้ายนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวโช้คเป็นของเดิมจากโตโยต้านะครับ เฟืองท้ายเดิมไม่มีรั่วซึมไม่มีเยิ้มนะครับ นะครับ ช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับเชสซีสวยมากเชสซีสวยมากนะครับคอยสปริงเดิมโช้คเดิมนะครับ มีเซ็นเซอร์ตอนถอยให้แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ มีกล้องหลังให้ตรงนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ด้านนอกสีสันรถสวยแล้วก็นิดนึงครับก่อนที่จะมารับชมภายในนะครับ มาดูที่ตรงไฟหน้ารถก่อน ผมขับตอนกลางคืนด้วยนะครับ ไปวัดถ้ำผาแดง ได้ขับทางซิกแซกซ้ายขวา ได้ตองขึ้นเนิน ลงทางลาดชัน ลองเข้าเกียร์โลดู ขับโอเคมาก นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น ไฟหน้าที่เป็นลูกแก้วเป็นโปรเจคเตอร์ แสงสีเหลืองนะครับ แน่นอนมีความคม และมีความชัดเจนมากกว่าที่เป็นไฟหลอดธรรมดา ไฟหลอดถามว่าแรงไหมมันก็แรงแต่ ความชัดเจนความคม ไฟตรงนี้จะมีมากกว่า เพราะเขาใช้แสงไฟนะครับ ทะลุออกจากลูกแก้วโดยตรง ไม่ได้ใช้แสงสะท้อนเหมือนตรงนี้ ไฟสูงเนี่ยยังเป็นไฟหลอด นะครับ ซึ่งรถสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟหลอดเนี่ยนะครับจะใช้ความสว่างของหลอดกระจายออกมา รอบข้าง เพื่อให้มันไปโดนตัวโคม ถ้าเกิดโดนตัวโคมเสร็จปุ๊บ แสงจากโคมก็จะออกมาอีกทีหนึ่งซึ่งแน่นอนครับสรุปก็คือใช้แสงสะท้อนจากตัวโคมออกมา ไม่ได้ยิงจากหลอดไฟโดยตรง แต่นี่ยิงจากโดยตรงนี่คือไฟต่ำเพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยก็จะมีความชัดเจนที่มากขึ้นนะครับกับจับคู่กับมีไฟตัดหมอกให้นะครับ คู่หน้าเลยนะครับ ไฟตัดหมอกข้อดีก็คือ มีความชัดเจนในระยะใกล้ มีความชัดเจนในระยะใกล้ทำให้การเดินทางเนี่ย มันดูสบายตาไม่เมื่อยนะครับ ขับแล้วไม่ล้านะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านข้างมีให้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ ก็จะมีให้ใน Fortuner โฉมตัวนี้นะครับ ที่เป็นรุ่นตัวท็อปเนาะนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับอีกแล้วก็ แม็กและยางนะครับ ผมใช้เป็นแม็กตัวเดิมนะครับ แม็กเป็นแม็กแชมป์ตัวเดิม และเป็นยางมิชลิน นะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นยาง ขอบ 17 นะครับ 265 65 17 นะครับ ยางปี 19 นะครับ ยางปี 19 ยางก็ อาจจะยางหลายปีนะครับ แต่ในเรื่องของความนุ่มผมลองดูแล้วก็ลองดูสภาพตัวยางเนี่ย ก็คือรถคันนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ทำให้ยางเนี่ย ยังดูสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ สังเกตว่าดอกไม่มีการสึกหรอเลยนะครับ ก็ยังใช้งานได้ขับก็ขับไม่เร็วครับ ขับประมาณ 80 จนไปถึง 130 ประมาณนี้ เพราะว่ามันทุกคนด้วย ขับก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่เร็วมาก นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ การขับขี่การตอบสนองดีมากๆสำหรับเครื่อง 3.0 นะครับ ภายในตัวรถนะครับ นะครับ ภายในสวยงามดูดีเลยนะครับ กระจกทุกบานนะครับได้เป็นไฟฟ้าออโต้คนขับนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้านะครับ เซ็นเซอร์รอบทิศทาง ไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้ ไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้ จะมีทั้งหมด 3 ระดับ เอ้ย 5 ระดับนี่นะครับ มีเลข 5 บอกด้วยนี่ครับ นะครับ ก็คือเป็นการปรับความสูงต่ำ นะครับ ซึ่งมันจะมีมอเตอร์อยู่ตรงนี้ นะครับ สามารถปรับความสูงต่ำได้ นะครับ แต่ไม่แยงตารถที่เป็นรถเก๋งรถที่มีระดับต่ำไม่แยงตาแน่นอนนะครับ แต่อาจจะแยงในรถบางรุ่นที่ว่า มันอยู่ slope ต่ำหน่อยรถเก๋งแบบสปอร์ตซุปเปอร์คาร์แล้วก็ drop ไฟลงมาก็ได้นะครับ สามารถปรับเองได้เลยง่าย ๆ แบบนี้นะครับ มีชั้นวางแก้วน้ำตรงนี้ชอบครับ ชั้นวางแก้วน้ำมีมาให้นะครับโตโยต้าตั้งแต่ gen แรกแล้วครับ มีเข้ามาให้ จนมาถึงล่าสุดก็มีให้คงเอกลักษณ์ความเดิมแน่นอนนะครับ ก็จะมีให้คู่หน้าเลย นะครับ มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยให้แน่นอนปลอดภัยครับ ทั้งทางผู้โดยสารแล้วก็ทางคนขับมีถุงลมนิรภัยให้ นะครับ นี่มีอะไรอีกไหมระบบ cruise control อันนี้ได้ใช้งานนะครับ ระบบ cruise control เป็นการล็อกความเร็วตอนขับไปต่างจังหวัดแล้ว อยู่ทางที่มันเป็นทางตรง ไม่มีรถ ล็อกความเร็วอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้นะครับ ในกรณีเผื่อเราเมื่อย เราอยากให้มันควบคุมความเร็วให้ มันก็จะเหยียบที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเลย แล้วแต่ว่าเราจะล็อกความเร็วที่เท่าไหร่นะครับพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ไม่ต้องไปใช้สายตามาแยงดูตรงนี้ กดตรงนี้ได้เลยนะครับจำความรู้สึกแล้วกดตรงนี้ได้เลยนะครับทำให้เราดูถนนเส้นทางตลอดเพื่อความปลอดภัยเนาะจะได้ไม่ต้องมาสนใจตรงนี้มากนะครับ แอร์เป็นแบบไฟฟ้า เดี๋ยวเปิดรถให้ดูนะครับ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้ เลขไมล์125,000 โล 125,000 โลนะครับ นี่ ขับไป100 โลนะครับ กินน้ำมันไปประมาณขีดหนึ่งกับอีกนิดๆ เหมือนลงไปล็อกหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่ตรงกลาง มันเห็นอีกขีดตรงนี้ไหมครับ ตรงกลางครับนี่ครับ มันกินไปประมาณ มีช่องนี้เต็ม 100%นะครับ กินไปประมาณ20 ประมาณ 20%นะครับ100 โลครับนะครับ น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นขับทางไกลเหลือๆ แล้วก็มีตรงนี้ Navigator ข้อดีครับต่างยังไง เพราะว่าสมัยนี้เนี่ย เขาบอกมาว่า Navigator เนี่ย แต่งประมาณ 3-4 พันก็มีให้แล้ว จริงครับ เขามีให้เป็นหน้าจอ Android เปรียบเสมือนเลย แต่ง 3-4 พัน เป็นเหมือนจอ Android เล่น Google Map ได้ด้วย เป็นภาษาไทยเหมือนกัน แต่สิ่งที่จอที่นั้นแต่งแล้วมันไม่เหมือนกับตรงนี้ก็คือ ในรุ่นตัวนี้มีข้อมูลในตัว ไม่ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต เวลาอยู่ป่าอยู่เขา โทรศัพท์ไม่มีเน็ต แชร์ hotspot ให้อันนี้ไม่ได้ ทำยังไงครับ จบครับ แต่อันนี้มีข้อมูลในตัว มีข้อมูลในตัวแล้วเป็นภาษาไทย นะครับ แล้วเวลา ผมซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับเส้นแดงๆ มันเป็นบอกเส้นทาง ซึ่งมันจับแบบ ออฟไลน์เลย ไม่ได้ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเวลาเราขี่ไปไหน ลูกศรเดินตามไปนะครับ แล้วเวลาผมเข้าโค้งนะครับ บางทีโค้งมาหักศอกหรือโค้งอะไรเนี่ย ผมดูไม่ออก บางทีสายตาคนก็มีความชัดเจนครับ ถ้าขับตอนกลางวัน แต่ถ้าขับตอนกลางคืนแหละครับ ความชัดเจนน้อยลง ผมก็ต้องมาดูใน Google Map เทียบกันว่า ด้านหน้าโค้งขวานะ เราก็จะเตรียมตัวแล้วว่ามันโค้งขวา ความปลอดภัยมี ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา บางทีมันสุดวิสัยเราไม่เห็น แต่ หน้าจอ ตรงรุ่น Fortuner ตัวนี้เขามองเห็นเขาสามารถบอกได้ว่าด้านหน้าเลี้ยวขวา ด้านหน้าเลี้ยวซ้าย ด้านหน้าเป็นการยูเทิร์นหักศอก แล้วก็มีการชะลอตัวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยในการเดินทางก็จะมีมากขึ้นถ้ามีในพวก เป็น Google เป็น map Navigator ที่มีในตัวนะครับ นี่ก็จะมีขึ้น map ตรงนี้กดเข้าไปก็จะขึ้น map แบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้สามารถเล่น CD ได้เล่น FM AM ได้นะครับ วิทยุทั่วไปได้เลย แอร์ปรับเป็นแบบไฟฟ้าเข้าใจง่ายๆ มีตัวเลขขึ้นให้อย่างชัดเจน อักษรให้อย่างชัดเจนนะครับ ในรุ่นตัวนี้อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นการเปิดแอร์หลังนะครับ แอร์แถวตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ตัวนี้จะเป็นระบบกันลื่นมีเข้ามาให้แล้วเป็นระบบ VSC Traction Control ช่วยในเรื่องของเสถียรภาพในการทรงตัวที่ดีมากขึ้นนะครับ เวลาล้อเกิดการลื่นไถลระบบจับได้ เขาจะเอาเหมือนน้ำมันเบรกเนี่ยมันหน่วงไว้ เพื่อให้ล้อเนี่ยมันหมุนช้าลงช้าลง จากล้อที่มันหมุนฟรีเนี่ยให้มันหมุนช้าลง ให้มันสมดุลเท่ากันเหมือนทั้ง4ล้อ นี่คือระบบ traction ช่วยในเรื่องของการทรงตัวของตัวรถนะครับ วางขวดน้ำแก้วน้ำได้ เบรกมือตรงนี้ เกียร์ออโต้ตรงนี้นะครับ นี่มีเกียร์ P เกียร์ R นะครับ อันนี้เรียก D4 นะครับ ถ้า D4 ตัวนี้เป็นเกียร์5 speed แล้วนะครับ มีตัวเกียร์3เกียร์2เกียร์ L ก็เหมือนเป็นเกียร์ 4จนถึงเกียร์1ครับ ตัว L ก็เหมือนเกียร์1ประมาณนี้ครับนะครับ แต่อยู่ในเลขเป็นตัวเลขเฉยๆนะครับ ฮะฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มติดเป็น 3M นะครับ ฟิล์มติดไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ครับ 3M ครับนะครับ มีกล้องบันทึกให้ด้วยนะครับนี่ครับ มีกล้องบันทึกให้นะครับ ไฟใช้งานได้ปกตินะครับ มีม่านกันแดดนะครับ เวลาแดดส่องก็จะกันตรงนี้ได้นะครับ โอเคเลยนะครับ เบาะตัวรถเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ เบาะสภาพสวยไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ เพดานด้านบนก็สวยงามสะอาดสะอ้านดูดีเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็เป็นรถที่ว่าใช้งานส่วนตัวก็ได้ ไปกันหลายคนก็ได้ บรรทุกของก็ได้นะครับ มีแหลกหลังคาให้นะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แหลกหลังคาก็ดีเวลาบรรทุกของเนี่ย แน่นอนคนที่เคยใช้7ที่นั่งบอกตรงๆเลยนะครับ ไม่อวยนะครับ ของที่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาว โอ้โห ต้องเอากระบะใส่นะไม่ไหวนะ อันนี้คือข้อเสียเขา แต่เขามีแหลกหลังคามาให้ถ้าของไม่หนัก ยกขึ้นไปครับ ใส่บนหลังคา อันนี้คือข้อดีของเขาที่มีแหลกหลังคาให้แล้วสามารถใส่ของที่มันมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นที่เราไม่ชอบไม่อยากเข้ามาในรถ อันนี้ทำได้นะครับ โอ้โห คนโทรมาตอนผมถ่ายคลิปสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบโทรกลับเลยนะครับ อาจจะต้องขออภัยตรงนี้ด้วย ตอนถ่ายคลิปอาจจะไม่มีคนรับสายนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 20 นาทีครับนะครับเบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันนั้นแล้วเบาะสวยมากนะครับ เบาะสวยมาก มีที่พักแขนตรงนี้ให้ ในส่วนชั้นวางแก้วน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่เพิ่งขับมาได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ จากไปวัดถ้ำผาแดงมานะครับ นะครับ เบาะก็จะกดตรงนี้มันก็จะดันลงให้นะครับ นี่ เบาะหลัง ผู้ใหญ่นั่งจริงใช้งานจริงนะครับ นะครับ สภาพสวยนะครับ เข็มขัดอะไรใช้งานได้ปกติมีเข็มขัดสายเบลให้ครบแล้วแอร์ก็จะมีให้ครบเลยจอดหน้าตรงนี้เลยครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ มีช่องเฮ้ยมีช่องอากาศตรงนี้ด้วยมีแอร์ออกตรงนี้ให้ นะครับมีลมออกตรงนี้ด้วยเพิ่งรู้ เอาจริงครับ โอเคครับ แสดงว่าถ้าลมออก อ๋อ ผมตรงนี้สามารถปรับได้นะครับตัวที่พิงนะครับสามารถปรับเอนต่ำกว่านี้ก็ได้อย่างนี้นะครับด้านหน้าก็สามารถจับเลื่อนได้นะครับเลื่อนไปหน้าไปหลังนะครับได้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าลมออกแสดงว่าผมลืมปิดอันนี้ครับ <laughs> ลืมบิดกุญแจออกครับ แล้วดูห้องเครื่องกันนะครับ นะครับแล้วดูประตูฝั่งทางนั้นด้วยไหมครับ ย้ำว่ารถคันนี้เดิมนะครับใครหาเดิมๆ standard จากโรงงาน มาดูคันนี้ได้ไม่ผิดหวัง นะครับไม่ผิดหวังเลยนะครับสภาพสวยจริงนะครับการันตีเลยสภาพสวยจริง นะครับ เครื่องแน่นเครื่องดีใช้งานได้ดีนะครับศูนย์ตรง นะครับ รถอยู่ขอนแก่นตำบลท่าพระนะครับสนใจโทรสอบถามมาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอเนาะนะครับ ขับทางไกลสบายหายห่วง นี่คือห้องเครื่อง ตัวรถนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับ มี ABS ให้ตามคานซ้ายขวาเดิม รูวงกลม ชัดเจน ถ้าในกรณีโดนชนมา ตรงรูที่เป็นวงกลมเนี่ยจะมีเป็นรูปที่มันเบี้ยวลักษณะไม่ตรงตัว R ก็จะหายตัวอักษรตัว R จะแทนสัญลักษณ์ฝั่งทางขวานะครับจะบอกเป็นภาษาอังกฤษหมายเลขคาหน้าต้องมีเม็ดอาร์คเนี่ยทุกจุดในตัวรถต้องมีตามซอกตามจุดต่างๆเม็ดอาร์คต้องมีแล้วตรงนี้ต้องมี นะครับสติกเกอร์เป็นยางรองกันกระแทก นะครับตัวรองกันกระแทกตรงนี้นะครับไม่ให้มันเสียดสีกับเหล็กโดยตรงนี่ครับพวกลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรง โตโยต้าชัดเจนมากสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศ นะครับไอ้ที่สำคัญครับอ่านดูน็อตก่อนดีกว่า น็อตไม่ขยับ ทุกตัวน็อตไม่มีขยับนะครับ รถปี 2013 เพจแบนเรียบแบบนี้เดิมจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับข้างๆก็จะมีสติกเกอร์มอก.นะครับ ซุ้มเดิมโช้คเดิม นะครับคอยสปริงเดิมหมด นะครับ เครื่องไม่มีการรั่วซึมไม่เยิ้มนะครับ เวลาเดินทางนะครับถ้าไปต่างจังหวัดไปกันหลายคนท่องเที่ยวผมแนะนำนะครับไม่ว่าจะซื้อรถรุ่นไหน เอาเครื่องให้มันท็อปสุดเลยครับ ทำไมถึงแนะนำเครื่องที่ว่าเป็นท็อปสุด ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะว่าอวยเฉพาะเครื่องที่มันอวยเฉพาะอยากขายรถไม่ใช่แต่อยากจะพูดถึงว่ารถที่มันบรรทุกเยอะๆเนี่ย ถ้าเอาเด็กน้อยเนี่ยกับผู้ใหญ่มายกของแล้วบรรทุกเยอะๆท่านจะเอาใครครับต้องใช้ผู้ใหญ่แน่นอนผู้ใหญ่แรงเยอะ มันกินน้ำมันกว่าแน่นอนผู้ใหญ่เนี่ยกินข้าวเยอะกว่าเด็กแต่ เครื่องไม่ช้ำใช้แล้วมันไม่บอบช้ำใช้งานไม่หนัก ถ้าเด็กน้อยไปยกของมากๆเหนื่อยแล้วอะไรครับฝืนแล้วอะไรครับป่วยครับ ไม่แข็งแรงสุขภาพเสีย นะครับแนะนำครับเอาเครื่องตัวใหญ่ครับถ้าเกิดบรรทุกของบรรทุกเยอะนะครับ ถามว่ามันกินน้ำมันไหมมันก็กินในส่วนที่เป็นเครื่อง 3.0 แต่ ความทนทานความตอบโจทย์การตอบโจทย์มันมากกว่านะครับก็ลองพิจารณาดูได้นะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็ใช้เครื่อง 2.8 เหมือนกันนะครับจะเป็นรุ่นตัวรีโวนะครับ แน่นอนเอาตัวท็อปสุดเลยคุ้มแล้วจบนะครับ การประหยัดน้ำมันมันก็มีมากกว่ารุ่นที่เป็นสมัยก่อนพวกสปอร์ตไรเดอร์พวกเครื่อง 5L อันนี้มันเป็นโฉมแชมป์แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของเครื่องวีโก้ที่ จะเปลี่ยนโฉมเป็นรีโวแล้วเพราะฉะนั้นในตัวประหยัดที่สุดการฉีดหัวฉีดมันก็มีการละเอียดมากกว่าที่เป็นรุ่นวีโก้ตัวก่อนแน่นอนนะครับนี่มีกล้องบันทึกหน้ารถด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยต้องมีกล้องหน่อยนิดนึงนะครับ เครื่องดีครับ บาร์โค้ดยังอยู่เลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner ตัว 3.0V เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ คันนี้ราคาผมเปิดอยู่ 489,000 บาทนะครับสำหรับปี 13 3.0V นะครับฝากกันด้วยเนาะสำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนใช้เครื่องตัวท็อปสุด นะครับ สำหรับวันนี้ถ้าสนใจสามารถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยหากชอบคลิปวิดีโอนี้ชอบในการรีวิวแบบนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดหรือล่วงเกินท่านใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ได้นะครับ ต่อไปก็จะ